ก็ตามที่ทางสื่อมวลชนได้นำเสนอข่าวในเรื่องของ น้องที่ทำงานนะครับสาวโรงงาน นะครับถูกฆ่าปาดคอที่สภ.หนองกลับ ภูธรจังหวัดระยองนะครับเมื่อวันที่ 6 ที่ผ่านมาซึ่ง ทางสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนติดตามนะครับให้ความสนใจในเรื่องของเคสนี้นะครับเป็นคดีที่สะเทือนขวัญ นะครับโดยเฉพาะท่านผบ.ตร.นะครับท่านพลตำรวจเอก นะครับสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขท่านให้ความสำคัญแล้วก็เร่งรัดนะครับให้ทางพลตำรวจโทรอยนะครับรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2นะและให้ทางจังหวัดทางสืบภาคนะครับบูรณาการกำลังในการคลี่คลายคดีนี้นะครับ เรา สามารถสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนะครับแล้วก็ออกหมายจับ นะครับนายอุดรเกณฑ์มานะครับอายุ 50 ปีนะครับแล้วก็ทำการสืบสวนจนได้เบาะแสว่าหลบหนีไปที่ ฉะเชิงเทรานะครับรอยตะเข็บติดต่อกับพนัสนิคมที่ชลบุรี นะครับแล้วก็สามารถจับกุมตัวได้เมื่อช่วงเย็นวันนี้ครับ
อันนี้สาเหตุการจูงใจจากการที่เขาทำอ่ะเขาสาเหตุเพราะอะไรครับท่าน
เขารับสารภาพอย่างไหมคะ
เท่าที่ผมซักถามกับเมื่อสักครู่ในระหว่างที่ชั้นจับกุมนะครับ ก็ให้การรับสารภาพนะครับว่าได้ก่อเหตุจริงนะครับและฆ่า ทางผู้ตายจริงนะครับแล้วก็เอาทรัพย์สินที่เป็น เงินนะครับเงินได้เห็นบอกว่าค้นจากกระเป๋าและโยนบัตรทิ้งเนี่ยได้เงิน200 บาท นะครับเขาให้การว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็เอารถมอเตอร์ไซค์ หลบหนีไปนะครับขับมาเรื่อยตามเส้นทางนะครับแล้วก็ หลบหนีไปยัง ฉะเชิงเทราครับ
เขารู้จักกับผู้ตายมาก่อนไหมคะ
ไม่รู้จักครับเขาเห็นผู้ตายเนี่ยก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาให้การว่าเห็นก่อนเกิดเหตุ2 วัน นะครับเขาไปซื้อลาบจุดเกิดเหตุนะครับ เขาเห็นน้องผู้หญิงคนนี้นะครับ
คือปกติ
แสดงว่าเขาวางแผนมาก่อนแล้วไหมคะหรือว่ายังไงคะ
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันเพราะเขาให้การอย่างนี้นะครับว่าเห็นมา2 วันตอนที่เขาไปซื้อลาบตอนเย็นวัน2 วันนะครับ
เขาเป็นคนพื้นที่ในเขตตรงนั้นหรือเปล่าในจุดที่ก่อเหตุนะครับ
เท่าที่เขาให้การนะครับเขาบอกว่าอยู่ในพื้นที่บริเวณนั้นสองสัปดาห์ มา2 สัปดาห์ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขา อยู่ที่ไปทำงานที่กาญจนบุรี
ครับ
นะครับแล้วก็มาที่ตรงบริเวณใกล้ที่เกิดเหตุบ้านร้างนะครับอยู่ประมาณ2 สัปดาห์ก็บอกตกงานครับ
อืม
เขาคิดจะข่มขืนไหมฮะ
แล้วมูลเหตุอะไรที่ทำให้เขาจูงใจให้เขาก่อเหตุขึ้นนะครับที่ไปเจอ
ต้องฆ่าได้ครับ
คือเท่าที่เขาให้การเขาบอกว่าเขา
2 วัน
ไม่มีเจตนาที่จะข่มขืนนะครับ
เห็นเขา
ทำไม
ครับ
ถอดเสื้อด้วยครับ
เขาถอดเสื้อคะ แล้วเขาเล่าว่ายังไงบ้าง
เขา ยังให้การยังไม่ชัดเจนนะว่าทำไมถอดเสื้อผมก็ถามเขานะครับแต่เขาไม่ตอบ
เขาสติสมประกอบไหมคะจากการ
สมประกอบว่า พูดจารู้เรื่องเป็นใครอะไรยังไงรู้เรื่องหมด
อยากจะขอโทษทางญาติของ ผู้เสียชีวิตไหมครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราในทีเดี๋ยวผม จะพาไปแถลง ประกอบคำรับสารภาพนะครับเดี๋ยวลองดูอีกทีครับ
กี่โมงครับประมาณ
10 โมงครับ 10 โมงเช้า
เบื้องต้นนี่แจ้งข้อกล่าวหาอะไรบ้างคะ
ฆ่าผู้อื่นนะครับแล้วก็ชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนมีอาวุธนะครับแล้วปิดบังซ่อนเร้นนะครับศพนะครับ
แล้วพรุ่งนี้
ครับ3ข้อหา
พรุ่งนี้จะมีการไปนำแผนกี่โมงครับ
10 โมง